กราบสบายดีพี่น้องปองปายเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะพี่น้องทั้งลาวแล้วก็ทั้งไทย แต่ก็ต่างประเทศจ้ะพี่น้องจ้าบ่ทุกมื้อก็สิลืมทุกมื้อ <laughs> มาจ้ะมื้อนี้พี่น้อง ได้กิน ลังใจแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะไข่ลูกจ้ะพี่น้อง ไข่ไข่ไข่ย่างห้างเนาะ ไข่ลูกเป็ดเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ แล้วก็ส้มตำ ส้มตำนี่ซื้อเอาเลยอ่อนบ่ได้ตำจ้ะพี่น้องจ้ะซื้อซื้อเพิ่นมามื้อนี้กว่าสิได้กิน อันนี้เบิดแล้วจ้ะพี่น้องคายเครื่องเบิดแล้ว <laughs> ผักกาดเฮาก็สิมี ผัก อ่า ผักกาดหลอกแล้วก็บักแตงถั่วแล้วก็ อ่าผักกะหล่ำจ้ะ อันนี้ผักกินกับไข่ลูกเลยจ้ะพี่น้องผักแพรวแก่ข้าวแก่ข้าว พี่น้องคนใดสนใจสั่งซื้อไว้เลยจ้ะพี่น้อง อันนั้นช่องบีนาเมพรเด้อจ้ะพี่น้องสั่งน้ำสั่งซื้อน้ำเพิ่นได้เลยจ้ะพี่น้องถ้าว่าสนใจเนาะ สั่งซื้อน้ำเพิ่นได้เพิ่นก็สิมีทุกอย่างเนาะจ้ะพี่น้องมีทั้งเส้น ข้าวเปียกมีทั้ง เส้นขนมจีนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะพี่น้องคนใดสนใจก็สั่งซื้อได้เด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาลองกินเบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ ข้าวอยู่บ้านหันได้กินอยู่จ้ะพี่น้อง แต่มาอยู่นี่บ่ได้กินเลยกำลังสิได้กินเป็นครั้งแรกเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ มาจ้ะลงมือจับตัวนี้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> อันอ่อนสิกินกับส้มตำเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าว่าพี่น้องบ่กินกับส้มตำก็กินกับอันนั้นพริกไทยใส่กับ เกลือพริกไทย เกลือปนกันเนาะจ้ะพี่น้องกินได้แต่ว่าอ่อนมีส้มตำอ่อนก็สิกินกับส้มตำเนาะ สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็ขนมจีนคือเก่าแหละจ้ะ ขอปกปอก บ่ได้บ่ได้ปอกมาก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย ไข่ลูกไข่ลูก สดน้ำ อืม ถ้าพี่น้องคนใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยเลยจ้ะพี่น้อง บางคนเพิ่นสิบ่กินเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆใส่น้ำส้มตำเด้อพี่น้อง นั่นน่ะ อืม แซ่บ อันนี้แกะข้าว <laughs> ใส่กับน้ำส้มตำก็แซ่บพี่น้อง อืม แซ่บ อันนี้ก็จะเป็นไข่กระลัดนะ ไข่แข็งๆอะนะ พี่น้องก็สิว่าสาแน่เนาะ สาน้ำอ่อนแป๊บนึง ยานมันสาพี่น้องอ่อนก็ได้ปอก อันนั้นออกยานพี่น้องลำบาก อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย ตำซั่ว บู กินไข่ลูก ของหมัก อยู่บ้านเฮาหลายๆ สั่งซื้อนำ แม่พร เดี๋ยวไข่อันนั้นค่อยกินนำหลัง ยำแซ่บดีเลยเคี่ยวแซ่บดีอันที่ว่าเป็นกระดันนะนะ ลุยแต่ไข่ดุอะ ส้มตำบ่ปานใดอะ ของหมักเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง ไข่กะลันมันเนี่ยแซ่บแซ่บ ยำปุดปุด อืม กินต่อพี่น้อง ลูกชายตื่น ลูกมันตัวส่ำพอดีกินเลยพี่น้องบ่ใหญ่น้ำมันนัวดีไข่กระดัน โอ้อยากเปื้อนแหน่เด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย <laughs> กินของเปื้อน เช็ดมือก่อน กินกับน้ำส้มตำไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเลยพี่น้องที่มากดติดตามให้เป็นกำลังใจเลยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ออนเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้แหละจ้า